ไปไหนดีล่ะคะ
ไปพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณไหม
Let's go!
นี่คือบัตรเดียวเที่ยวยกครัวทัวร์พิพิธภัณฑ์รอบกรุง หรือ Happy Family Day Card ที่มาพร้อมกับคู่มือท่องเที่ยว ซึ่งบอกถึงภาพรวมแต่ละสถานที่ และมีแผนที่บอกถึงการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟ รถไฟฟ้า MRT หรือ BTS รวมทั้งเรือด่วนเจ้าพระยา บัตรนี้สามารถใช้เป็นบัตรผ่านเข้าชมแหล่งเรียนรู้ของรัฐได้ฟรี และใช้เป็นส่วนลดในการเข้าชมแหล่งเรียนรู้ของเอกชน โดยสสส.มอบเป็นของขวัญให้กับครอบครัวไทย ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของครอบครัว ซึ่งมีแหล่งเรียนรู้ที่เปิดให้เข้าชมหลากหลายจำนวน 100 แห่ง ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
ลูกหลานของเราเดี๋ยวนี้เราก็กังวลมากมากว่าทำไมนะลูกใช้เวลาไปเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตติดเน็ตนะแล้วทำไมไปใช้เวลาอยู่ในศูนย์การค้าเยอะจังเลยนะคะใช้เวลาที่ไม่มีประโยชน์ไม่ได้สร้างเสริมทางด้านสติปัญญาข้อสำคัญก็คือว่าขาดความใกล้ชิดและก็รูปแบบที่ดีที่คุณพ่อคุณแม่จะให้กับลูกปู่ย่าตายายจะให้กับลูกได้นะคะแล้วมีความห่างเหินกัน ยิ่งวัยรุ่นนี่บางทีบอกไม่เอาว่าพ่อแม่ นะวันหยุดไปกับเพื่อนแล้วบางทีก็ไม่ได้กลับมาพบกับพ่อแม่เลยปู่ย่าตายายก็บอกโอ้ลูกหลานทำไมถึงได้ไม่สนใจเลยนะคะ
การพาลูกหลานไปเที่ยวตามแหล่งเรียนรู้ จะเป็นการสนับสนุนให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันในวันหยุด และสานสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน รวมไปถึงบุคคลในวัยต่างๆ ที่จะได้รับจากประสบการณ์ตรงมากกว่าการอ่านหนังสือหรือดูโทรทัศน์ เพราะการได้เรียนรู้จากของจริงทำให้ได้เห็นจริง ได้ลงมือทำทดลองหรือสัมผัส ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับเด็กและเยาวชน ในการพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ รวมไปถึงจินตนาการ และเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับชีวิต ในขณะเดียวกัน พ่อแม่หรือผู้ปกครองยังได้ผ่อนคลายความตึงเครียดจากการงาน อันเป็นผลพลอยได้ที่มาพร้อมกับความรู้และความรักของครอบครัว
ทำยังไงลูกหลานของเราจะได้ใฝ่ใจนะคะมีการที่ว่าเราใช้คำว่ามี motivation หรือแรงบันดาลใจใฝ่สำฤทธิ์มีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะว่าฉันเนี่ยจะทำงานให้สำเร็จฉันจะเป็นคนดีนะคะฉันจะช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือประเทศชาติและสังคมเนี่ยค่ะเราทำยังไงที่จะเป็นคนที่อยากเรียนรู้ตลอดชีวิตอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เราต้องการมากที่สุดนะคะที่เราอยากจะให้เด็กของเราเป็นเด็กทั้งกล้าทั้งเก่งทั้งดีแล้วก็มีความสุขนะคะซึ่งอันนี้มันจะปลูกฝังจากการที่ว่าเรียนรู้ตลอดชีวิตและ lifelong learning นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาจะได้จากปู่ย่าตายายและพ่อแม่นะคะที่จะอยู่ใกล้ชิดกันและใช้เวลาร่วมกันและท่านเองก็จะมีความสุขมากนะคะ
บัตรเดียวเที่ยวยกครัวและคู่มือนี้ สามารถขอรับได้ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งจังหวัดนครปฐม องค์การพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจังหวัดปทุมธานี พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการ หรือพิมพ์บัตรเดียวเที่ยวยกครัวที่ www.happyfamilyday.com ก็สามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2553
ท่านจะไปเนี่ยนะคะก็คือ4คนคือพ่อแม่แล้วก็ลูก2คนก็ได้
ห้องเรียนที่มีชีวิตนี้นับว่าเป็นตัวช่วยในการสร้างทั้ง IQ และ EQ ให้เกิดขึ้น เพราะอย่างน้อยคนในครอบครัวย่อมมีการสื่อสารกันมากขึ้น ในบางครั้งหรือบางสถานที่ยังช่วยในการสร้างจิตวิญญาณได้อีกด้วย ดังนั้น การพาครอบครัวไปเที่ยวตามแหล่งเรียนรู้ นับว่าเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดี เพราะนี่คือการเริ่มต้นทำให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็ง พร้อมที่จะเป็นสถาบันส่งต่อทรัพยากรมนุษย์อันมีคุณค่าสำหรับประเทศต่อไปในอนาคต
มาเที่ยวแบบหนูกับ Family Secret สิคะ
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ